โอ้โหนั่นแหละ ฉันเองแหละ ทีนี้บอกได้หรือยังล่ะ ว่าจะไปไหน
คือแม่บอกว่าให้เอาขนมปังกับเนยไปให้ยายที่กระท่อมกลางป่านะคะ ยายไม่สบายบ้าง แม่บอกว่าให้รีบไปและรีบกลับก่อนจะค่ำค่ะ
ยาย ทำไมหูของยายใหญ่จัง
จะได้ยินเสียงหนูชัดๆไงล่ะจ๊ะ
ยาย ทำไมตาของยายโตจัง
ก็เอาไว้มองหนูให้ชัดๆไงล่ะจ๊ะ
ยาย ทำไมฟันของยายใหญ่จัง
ก็เอาไว้เขมือบหนูไงล่ะ
คือเสื้อคลุมของหนูสวยจัง ถ้าฉันใส่ มันคงดูเท่น่าดูเลย
ถ้านาใส่คงดูตลกมากกว่าค่ะ
ตลกเหรอ <laughs> ใช่ ตลก แต่ตอนนี้ฉันขอมันไปก่อนนะ
อย่า ไม่ได้ค่ะ อย่านะคะ อย่านะคะ
เฮ้ย นี่เธอกำลังจะวิ่งไปไหนเหรอ
คือฉันกำลังวิ่งหนีเจ้าชายค่ะ ฉันกำลังจะกลับบ้านค่ะ
อ๋อ เธอไปงานเลี้ยงในวังมาเหรอ แล้วเธอบอกว่าเธอวิ่งหนีเจ้าชาย หนีทำไม เป็นฉันนะ ฉันจะวิ่งเข้าใส่
คือมันอธิบายยากนะคะ ฉันต้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ้าชายมาพบเข้า
เดี๋ยวก่อน ทำไมรองเท้าของเธอ มันถึงเหลืออยู่ข้างเดียวล่ะ ไหนฉันดูหน่อยสิ
แลกวัวกับเม็ดถั่วห้าเม็ดเนี่ยนะ หวังว่า ถ้าเธอโตขึ้น เธอจะได้แฟนที่ฉลาดหน่อยนะ
แต่นี่มันไม่ใช่ถั่วธรรมดานะ มันคือถั่ววิเศษ
ฮะ ถั่ววิเศษ แล้วเธอก็เชื่อเขาฉลาดมากเลยเธอ
แต่นั่นมันคือถั่ววิเศษจริงๆนะ เพราะถั่ววิเศษนั่นทำให้ฉันได้พบกับไข่ทองและเหรียญทองนี่ไง
ถั่ววิเศษอย่างนั้นเหรอ
เออ ใช่แล้วพี่ค่ะ
นี่ไงเพคะ นี่เจ้าคิดว่าข้าโง่ที่จะเชื่อเรื่องอย่างนี้เหรอ ข้าไม่ต้องการถั่วบ้าบอนี่
โอมมากุยลุยเฟียบยุยโย เวเตลา มาปุยหึมือเตรตรึมยุย อาเกรเลโวยหุบมูฟัว อาเฮเลวามูยามูเกโร เมฮับมือชัว คือมาฟุยเบยา อุปโล
เสียงมนต์ละลามันดังออกมาก้องไกล ทุกคนตั้งใจรวมใจร่วมกันเป็นหนึ่ง แม่มดไรมนต์ทุกคนก็ตั้งใจทำงาน ต่างประสานรวมสามัคคี หวังนับจากนี้ชีวิตจะดีเรื่อยไป มีลูกดังใจที่เคยหวังไว้มาก่อน แม่มดก็หวังตัวเองจะคืนสู่ความงดงามที่เคยเป็นมา ส่งเสียงไรมนต์ร้องรายรำทุกคำล้วนมาจากใจ เสกไปให้ทุกคำมีอานุภาพ
Fui la palei fip ye ka mui e pa lo. Ma ho ma ho ma ke la mo ma fui ka le ne ma fui ka lo.
เสียงมนต์ละลามันดังออกมาก้องไกล ทุกคนตั้งใจรวมใจร่วมกันเป็นหนึ่ง รวมเพลงกระแสสมาธิส่งไปสู่วัว ทุ่มสุดตัวขอให้เจ้าวัวมีน้ำนม
Fui la pale ka mui fe pre tum yui ma ke le vui me gui mi ka le. Fui la pale ma fe ke ya ma ko me ka la boy mu fa ga lo.